เริ่มต้นคลิปนี้นะครับก็ขอแสดงความเป็นห่วงใยนะครับถึงพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยอยู่ในตอนนี้นะครับหลายๆจังหวัดในภาคใต้นะฮะ แปดเก้า จังหวัดที่เรียกว่าได้รับผลกระทบหนักมากในตอนนี้นะครับเห็นภาพจากข่าวแล้วก็อดที่จะเป็นห่วงไม่ได้นะครับขอให้ทุกคนมีกำลังใจนะครับมีความอดทนนะครับแล้วก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะภาครัฐภาคเอกชนนะฮะก็ขอให้เข้าถึงพื้นที่ช่วยเหลือโดยเร็วนะครับพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็รอความช่วยเหลืออยู่นะฮะเอาละครับเข้ามาที่เรื่องของฟุตบอลกันนะครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับสเปอร์จะลงเล่นในคืนวันพุธนะฮะเวลาตีสามไปเยือนแชมป์เก่าโอ้โหถือว่าโปรแกรมนี้หนักมากนะครับ แชมป์เก่าเนี่ยอยู่ในอันดับที่ห้าของตารางแชมเปี้ยนส์ลีกในตอนนี้นะครับมีสะดุดเล็กน้อยในเกมที่แล้วที่แพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับซึ่งอันนี้เข้าใจได้เพราะว่าบาเยิร์นเองก็มีพิษสงเกมรุกนี่ที่น่ากลัวอยู่แล้วที่เรารู้กันนะครับไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เคนหลุยส์ดิอาซนะฮะหรือว่าจะเป็นโอลิเซ่แล้วก็ไหนจะมีพวกที่สนับสนุนอื่นๆนะอย่างเลรอยซานเน่ไซกานาบี้นะหรือจะเป็นเลนาร์ดคาวนะครับดาวรุ่งต่างๆเนี่ยขึ้นมาก็โดดเด่น โชว์ฟอร์มน่าจับตามองทีเดียวนะครับอันนี้ก็ต้องยกให้แหละนะฮะว่าบาเยิร์นมิวนิกเขาครบเครื่องในเรื่องของเกมรุกจริงๆนะครับ เปแอสเชจะแพ้ก็แพ้ให้กับทีมแบบนี้นะฮะสำหรับเราแล้วเดี๋ยวมีเกมรุกแบบนั้นหรือเปล่าเอออันนี้น่าคิดนะครับ เปแอสเชเป็นจ่าฝูงในลีกเอิงนะครับ ฟอร์มในลีกเนี่ยก็ถือว่าไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ มีความต่อเนื่องนะครับชนะอย่างต่อเนื่องอยู่นะครับไม่ ไม่มีอะไรสะดุดนะฮะแต่ว่าแต้มเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้ขาดกับที่สองมากมายอะไรนักนะครับก็ต้องเรียกว่าโฟกัสไปทั้งสองรายการพร้อมๆกันในขณะที่สเปอร์นะครับนัดล่าสุดเนี่ยแพ้อาร์เซนอลแบบเละเทะหนึ่งต่อสี่นะครับก่อนหน้านั้นเสมอแมนยูมาสองประตูต่อสองเกมรับชักจะมีปัญหานะฮะ ในเกมล่าสุดกับอาร์เซนอลเนี่ยเล่นหลังสามนะครับผมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการทดลองก่อนที่จะเจอ เปแอสเชด้วยเพราะว่าในการเจอกับ เปแอสเชในศึกยูฟ่าซูเปอร์คัพเมื่อช่วงต้นฤดูกาลเนี่ยก็เล่นหลังสามแล้วมัน work นะฮะก็เลยลองเอามาใช้กับอาร์เซนอลกะว่าจะมาต่อเนื่องในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนะผมคิดอย่างนั้นนะ แต่พอมันไม่ work แบบนี้เนี่ยน่าคิดเหมือนกันว่าโทมัสแฟรงค์จะจัดอย่างไรนะครับตอนนี้ อันดับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยก็ตกลงไปนะครับอยู่ที่เก้าของตารางนะครับ ซึ่งถือว่าโชคดีนะที่ไม่ตกลงไปหนักมากกว่านี้เพราะว่าแมนยูก็แพ้เหมือนกันในเกมล่าสุดนะครับ ส่วนในแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยสเปอร์นะก็อยู่อันดับที่สิบนะครับยังพอที่จะลุ้นในการแบบว่า ไปเพลย์ออฟเข้ารอบต่อไปได้นะครับ หนึ่งถึงแปด เนี่ยเข้ารอบอัตโนมัตินะฮะแต่ว่า ต่ำลงมาเนี่ยก็ต้องไปเพลย์ออฟกันนะครับสเปอร์ก็ยังเหลือโอกาสนะฮะในการลุ้นในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยนอกจากเจอ เปแอสเช แล้วนะครับก็จะรอเจอสลาเวียปรากอีกนะครับ ต้องมาลุ้นกันว่าจะทำแต้มได้ขนาดไหนความพร้อมของทั้งสองทีมนะครับ เปแอสเช จะไม่มีผู้เล่น อย่างกามาร่าแน่นอนอันนี้ไม่ได้ส่งชื่อมานะครับ ตัวเจ็บก็มีอุสมันเดมเบเล่นะครับดูเว่ฮาคิมี่พวกนี้เจ็บนะครับส่วนสเปอร์เนี่ยก็ นักเตะเจ็บหน้าเดิมๆนะครับอิบิซูมา นะฮะคูลูเซฟกี้เจมส์เดสันโซลันกี้พวกนี้เจ็บอยู่แล้วมาติสแตลไม่มีชื่อในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็ พวกที่รอทดสอบความฟิตก็มีดากูชินมีเบนเดวิสมีทากาอินะครับ เกมนี้จะไม่มีเบนเนนจอห์นสันด้วยเพราะว่าโดนใบแดงในเกมที่ชนะโคเปนเฮเกนนะครับฝากงานให้เพื่อนโชคดีที่ว่าชนะท่วมท้นนะฮะไม่งั้นเบนเนนจอห์นสันนี่ก็คงจะเป็นหนึ่งในแพะนะฮะที่จะต้องรับไปเลยว่าทำให้เพื่อนลำบากนะครับ โดนใบแดงในนัดที่แล้วก็ ต้องพักนัดนี้นะครับเกมรุกเนี่ย มีตัวเลือกให้ใช้น้อยซึ่งโทมัสแฟรงก์เองในช่วงหลังก็ใช้ตัวรุกไม่เยอะอยู่แล้วนะครับดูแล้วการจัดทัพเนี่ยนะฮะน่าจะประมาณนี้นะครับคงจะเข็ดแล้วกับการเล่นหลังสามนะ ประตูวิคาริโอครับแบ็คขวากลับมาใช้เปโดปอโรแบ็คซ้าย น่าจะใช้เชสเปนนะครับ คู่เซนเตอร์ฟานเดอร์เฟนโรเมโรนะครับโรเมโรน่าจะลงก่อนนะครับ เพราะว่าในช่วงสุดสัปดาห์เนี่ยจะโดนแบนแล้วนะฮะ คู่กลางตัวกลางนะครับ น่าจะใช้เชาปาลินญานะครับจับคู่กับเบนทันกูเหมือนเดิมนะครับในขณะที่ตัวรุกข้างบนเนี่ยน่าจะใช้ ปั๊บซานะครับในขณะที่ริมเส้นขวาคูดูสริมเส้นซ้ายน่าจะขยับซาฟิซิมอนออกมาเล่นตรงนี้นะครับแทนโอโตแบร์นะครับหน้าเป้าน่าจะเป็นริชาร์ลิสันนะครับยิงประตูสุดสวยในนัดเจออาร์เซนอลนะครับก็คิดว่าคงจะต้องได้ลงตัวจริงต่อนะครับเป็นการตอบแทนผลงานนะฮะโคโลโมนี่ก็เป็นตัวสอดแทรกต่อไปนะครับน่าจะจัดประมาณนี้ครับ ดูแล้วเนี่ยไม่มีมุมไหนครับที่จะ ไปต่อกรกับ เปแอสเช ได้เลยนะครับ เปแอสเช เนี่ยก็ถือว่าเป็นแชมป์เก่าที่ต้องไว้ลายแล้วก็มีเกมรุกที่ดุดันการถ่ายบอลไปมาของเขาเนี่ยโหสเปอร์ต้องเจอกับการเล่นลิงชิงบอลของเจ้าถิ่นแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวผู้เล่นของ เปแอสเช เนี่ยก็เป็น อะไรที่ครองบอลเหนียวแน่นมีเทคนิคสูงนะครับเอาตัวรอดเก่งแล้วก็มีลูกพลิกแพลงที่คาดเดาได้ยากนะครับ นะฮะตัวรุกของเขาเนี่ยก็หวังผลได้กันทุกคนนะครับ นะฮะ แม้ว่าจะไม่มีเดมเบเล่ที่ยืนเป็นหน้าเป้าก็ตามผมเชื่อว่าด้วยทีมเวิร์กด้วยโครงสร้างของทีมนะครับที่ เปแอสเชเนี่ยสร้างทีมมายาวนานนะครับก็ถึงแม้ว่าจะไม่มีผู้เล่นบางคนที่เจ็บไปไม่ได้เล่นนะครับ ไม่น่าจะทำให้ประสิทธิภาพลดลงสักเท่าไหร่นะครับก็น่าจะชนะสเปอร์ได้ในเกมนี้นะครับสักสามประตูต่อหนึ่งนะครับสเปอร์เจอกับงานยากนะครับถ้าเกิดว่าผลเป็นแบบนี้อีกอนาคตโทมัสแฟรงค์น่าคิดแล้วครับ <laughs> น่าคิดแล้วแบบนี้นะฮะเพื่อนๆคิดเห็นยังไงว่ากันเข้ามานะครับ ไปดูคอมเมนต์ครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่พูดคุยกันเข้ามาหลังจากที่ผมทำคลิปหลังเกมแพ้อาร์เซนอลไปนะครับคิดเห็นยังไงเดี๋ยวดูกันหน่อยนะฮะ ก็มีคุณ เอฟ จี เอฟ จี ครับบอกว่าเป็นเกมที่สู้ไม่ได้เลยโอกาสยิงทั้งเกมศูนย์ครั้งเสมอยากมากๆเลยเอเซ่ยิงแฮตทริกสบายเท้าง่ายดายที่จริงแล้วโอกาสยิงเราไม่ไม่ได้เป็นศูนย์นะฮะอย่างน้อยๆก็มีลูกตีไข่แตกของริชาร์ลิสันนะครับแต่ว่าก็โดยภาพรวมแล้วเนี่ยมันสู้ไม่ได้นะฮะเอเซ่ก็วันนี้ เขาได้โชว์ฟอร์มเข้าร่องเขาพอดีนะครับโอกาสที่ เราเปิดโอกาสให้เขาได้ยิงในระยะทำการเนี่ยนะครับก็ถือว่า ไม่ควรพลาดให้เขาเลยจริงๆนะครับคุณ สกายโฟน ติดตามค่าขอบคุณมากๆนะฮะกด Subscribe เพิ่มเติมได้เลยนะครับใครที่เข้ามาดูแล้วยังไม่ได้เป็นผู้ติดตามนะครับคุณปิยะบอกว่าสักวันหนึ่งเราจะอยู่เหนือทุกทีมบนเกาะอังกฤษเป็นยอดทีมแห่งยุโรปกว่าแชมป์เป็นว่าเล่นนะครับอ่ะหวังอย่างนั้นฮะสาธุสาธุคุณแซมนะครับบอกว่าสิ่งดีงามอย่างเดียวคือประตูพุสกัสอวอร์ดของริชาร์ลิสันส่งประกวดได้เลยครับลูกนี้นี่คือแบบว่าน้ำหนักทิศทางนี่มันเป๊ะจริงๆคุณประยูนบอกว่ากาลาติกอสจุติมาอยู่กับปืนใหญ่อาร์เซนอลแล้วถล่มได้ทุกทีมในโลกในใบนี้ นะ นัดหน้ายิงสิงอย่างน้อย สามศูนย์ พอพอยิงเยอะเจ็บคออ่าน่าจะเป็น แฟนอาร์เซนอลนะฮะก็ยินดีด้วยนะครับคุณบุญทวีระดับผู้เล่นยังห่างกันลิบถูกต้องนะยิ่งลงไปวัดกันในสนามแล้วเนี่ยมันไม่มีจังหวะไหนที่สเปอร์เอาชนะได้เลยนะคุณมานิตนะครับโค้ชแฟรงก์กลัวมากไปจัดตัวก็ไม่เข้าแต่ละนัดนะครับคือไม่ยอมเล่นเกมรุกเลยนะฮะในความคิดผมนะคุณฟาบิซิโอโรมานวยบอกว่าไหนบอกว่าผมไม่เชื่อว่าอาร์เซนอลจะแกร่งขนาดนั้นคืออย่างนี้ฮะถ้าย้อนกลับไปฟังดีๆเนี่ยผมจะบอกว่าพอไม่มีกาเบรียลมาร์กาเยสแล้วเนี่ยนะครับอาร์เซนอลมันจะเขาเรียกว่าศักยภาพมันจะลดลงไปแหละแต่มันขึ้นอยู่กับว่าสเปอร์จะไปจี้จุดเขาได้หรือเปล่าไป สะกิดแผลหรือว่าจุดอ่อนของเขาได้หรือเปล่าปรากฏสเปอร์ ไม่ยอมไป กดดันไปคุกคามอะไรตรงนั้นเลยเพราะฉะนั้น จุดอ่อนของอาร์เซนอลมันเลยไม่เผยออกมานะฮะมันมันต้องโทษตัวเราเองอะโทษตัวเราเองที่เขาก็อุตส่าห์ ไม่มีแกนหลักแล้วแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทำอันตรายเขาได้นะครับ คุณอันนันต์บอกว่า ไก่ถ้าอยากเป็นทีมใหญ่ต้องปรับอีกมากถูกต้องเลยครับอืมตอนนี้เกลียดเอเซ่เอาเนี่ยอ๋อไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอกนะฮะ คุณโควิดบอกว่าเล่นเหมือนใจไม่สู้บอล สี่ห้า คนเข้าพรวดพลาดไม่หมดดูแล้วต้องปรับอีกเยอะถูกต้องครับต้องปรับเยอะมากนะการยืนตำแหน่ง เอ่อแล้วก็ ความผิดพลาดส่วนบุคคล นะ จิตใจที่ต้องสู้ต้องเข้มแข็งหรือว่าแผนการเล่นโอ้โหมันไล่มาแล้วมันมันหลายอย่างมากนะครับมันเป็นปัจจัยที่มาจากทั้งตัวนักเตะเองตัวโค้ชคือภาพรวมเลยอะนะครับโทษใครคนใดคนหนึ่งก็ลำบากนะ คุณออสนะครับบอกว่าแฟรงค์คิดเยอะไปหรือเปล่านักเตะเป็นรองอยู่แล้วยิ่งเห็นรูปเกมยิ่งไปกันใหญ่ชนิดสู้ไม่ได้เลยเห็นเกมเมื่อคืนนี้ทำให้นึกถึงโปเชตติโน่เลยเขาทำทีมได้ดีนะผลงานอาจจะไม่ถึงฝันไม่มีถ้วยรางวัล เหมือนกุนซือคนอื่นๆเขาเพียงแต่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารเท่านั้นไม่ใช่มีแต่โปเชตติโน่คนเดียวที่โดนอ่ะถูกต้องเห็นด้วยครับก็มีตลาดที่ไม่ซื้อนักเตะให้โปเชตติโน่ผมยังจำได้นะครับมันก็เป็นผลหมักหมมหมักหมมมาจนกระทั่งผลงานแย่ฝืดนะครับมันแบบฮึดไม่ขึ้นแล้วแล้วสุดท้ายโปเชตติโน่ก็ ต้องโดนปลดออกนะครับก็เสียดายอยู่จนถึงวันนี้คุณพิชิตพงศ์บอกว่าเชียร์กันต่อไปครับไก่เดยทองสเปอร์อ่ะแน่นอนฮะยังไงไม่ว่าจะแพ้ชนะเราอยู่เคียงข้างทีมเสมอหวังว่าจะเป็นเช่นนั้นและก็หวังจะให้ทุกคนนะครับสนับสนุนช่องนี้ด้วยนะครับกับการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube OFFSIDE นะครับแล้วก็ถูกใจแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ OFFSIDE เช่นเดียวกันนะครับพิมพ์ทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทยจะ search หาได้ง่ายกว่านะฮะก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่าไลฟ์สดครั้งหน้าเจอกันที่นี่แน่นอนนะครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ